ใช่เห็นดู สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทำปากจูทำปากจูทำไง สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เอ้า <laughs> มันเป็นสวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนฝนตกค่ะ สวัสดีค่ะ เอา <laughs> ก่อนละจอบก่อนละจอบมึงแต่ก้นน้อยอะไรไอ้ละไอ้ละแต่ไทยกล้องเอารถ <laughs> แพงจังเลยอะรักจังเลยอะแพงจังเลยอะรักจังเลยมะ มะนี่พี่น้องค่ะไผสิบ่แพงลูกแพงเต้า นี่แพงแท้ๆเด้นี่ ผู้ให้กับแพง ผู้งามกับแพง ตาบอดกับแพง ผู้ดังวิ่งกับแพงคำว่าลูก <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เออ คำว่าแพงลูกนี่มันชุดอยู่นี่แหละ ชุดอยู่นี่แหละ นี่แพงจังเลยพนะพนะพนะไปไหนก็ต้องไปด้วยนะลูกเนาะไปไหนไปด้วยเราต้องไปด้วยกันแม่กับลูกห้ามทิ้งกันเด็ดขาดนะคะ เติมน้ำมันหน่อยค่ะ500พี่น้องเติมน้ำมันก่อนค่ะ พี่น้องค่ะ เติมน้ำมัน500 บาท ได้จะได้หรือยังเอ่ยน้องมานาเกียมตังแล้วจะจ่ายตังแล้วเหรอลูก เพิ่นสิถ้าเพิ่นเคยดิพี่น้องถ้าเติมน้ำมันยามใดเพิ่นสิเป็นคนยื่นเงินให้อันพนักงานเถอะ เพิ่นก็สิยื่นเงินแล้วบัดนี้เบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องพี่น้องยังบ่เคยเห็นมานาจ่ายเงินค่าน้ำมัน เอาอันไงอันไงเอาเลยยื่นเลยขึ้นนะเห็นได้
เอ้ ย
เห็นได้
เก่งเลย
ตบมือตบมือเก่งจังเลยเห็นไหมพี่น้องเอากระจกขึ้นกับพ่อเลื่อม เก่งจังเลยเห็นไหมพี่น้องค่ะ
เออหุ่นจักเด้อพี่น้อง
นั่นแหละ รู้จักใด <laughs> รู้จักนะใครบ้านน้องมานาไม่รู้เรื่องน้องมานารู้เรื่องนะคะแต่เพียงแต่ เก่งไหมลูกตบมือให้ตัวเองสิ
ทำให้ตัวเองแล้ว
ตลอดเลยพี่น้องนะมันสิเอาใจเองบ่ให้จ่ายดอกญาติไปก่อนหาเงินนะประจำ
แล้วบ่ได้ทายพี่น้องมึงก็เด้อ
แมนอันนี้เจ้า
วันนี้ขึ้นพ่อเลยทาย
แมนมันก็เลยขุดพ่อเอาลองถ่ายลองเบิ่งโมเมนต์นี้พี่น้องค่ะ
นั่งหูจักหมดเลยพี่น้องว่าหูจักว่าเติมน้ำมันน้ำเพลินนี่ต้องเอาเงินแลกนี่อย่างเสีย
แมนค่ะ แมนค่ะแมน
หูจักว่าของแลกเปลี่ยนเนี่ย
รู้จัก รู้เรื่องนี่รู้เรื่องนี่ไม่ให้คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอารักได้ไงก็เพราะอย่างนี้แหละ
ไป ร้านค้าคือกันนะแม่เนาะ
แมนค่ะ
ญาติเงินแม่เป็นคนจ่ายดอก
ข่าวเซเว่นคือกัน แลนอ้อมเอาตะกร้าค้นของใส่เต็มตะกร้าไปคิดป้าตัวแม่ว่าไปคืนเด้อแม่บ่มีเงินจ่ายให้ดิ้นชักยิ่งแง่ลงค่ะพี่น้องเอ้ยก็ต้องจ่ายให้เบิดเลยในตะกร้านะคะมนนะ โพดละมาหน้าน้อยนี่ หันไปเลือกเอาเลือกเอาไปยืนค้ำแอวคัดหลังได้ย่างคัดหลังได้พี่น้อง
ฮู้จักเรียกอยู่เลยว่าอยากได้อันใดเอาอันนั้นนะ
มดสิได้ให้เบิ่งเด้อทนะ ย่างคัดหลังรอว่าซั่น
เรา เด็กน้อยกูมื้อนี่ตัดอัศจรรย์นี่เลยพี่น้อง
แม่นค่ะสิออกไปใจไปหาซื้อกับข้าวเด้อพี่น้องค่ะสิไปตลาดแต่ตลาดแถวนี้ล่ะค่ะ ใจกับข้าวตอนแลงไม่มีอะไรกินเลย
ฝนหมดมือมาเลย
มันนี่จักสิกินอีหยัง เอ้ยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินบ่พี่น้องหรือสิเฮ็ดหยังกินน้อ เฮ็ดข้าวปุ้นกินบ่
พี่น้องขอหมูกระทะเจ้า
อุ้ยหมูกระทะกัน
เบิ่งสภาพแวดล้อมก่อนเนาะ
ยากไรพี่น้องหม้อก็บ่มี หม้อกระทะก็บ่มีต้องสิไปซื้อหม้ออีกติ
<laughs>
<laughs>
อยู่ระยองบ่ได้เอามานำ
แม่นแต่ว่าซื้อหม้อไฟฟ้าแบบเสียบได้ค่ะพ่อ
เออก็เห็นอยู่
เนาะ
เออเดี๋ยว
มื้อหน้าก็เด้อสพี่น้องค่ะเดี๋ยวมันจะไปซื้อหม้อไฟฟ้าแบบเสียบได้ค่ะ เก่งจังเลย พี่เก่งจังเลยพะนะพะนะ รู้จักหันจ่ายเงินฟ้าวจ่ายญาติแต่เพิ่นบ่ได้เงินติลูกแม่บ่โกงเพิ่นดอก ค่อยๆจ่ายก็ได้ค่ะ อันน่ะ <laughs> เอ้ยนางหนาหลักเด้อพี่น้องค่ะ เอ้ยย่องลูกเจ้าของมา <laughs>
อ๋อยังน้อยยังรู้จักนะว่าการว่าเอาน้ำมันเพิ่นเราต้องเอาเงินแลกเพิ่นน่ะยังรู้จัก
แม่นค่ะ เพิ่นน่ะเฮ็ดหน้าเฮ้ยหากะตื่นนอนในพี่น้องนอนค่ะ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงมื้อนี้ แล้วลูก อีหลานอนอิ่มบ่ หิวข้าวหรือยังเอ่ย กินอะไรไหมแม่ซื้อโจ๊กให้เอาป่ะ กินโจ๊กไหมคะ กินหรือเปล่าโจ๊ก หรือจะกินไก่ KFC อยากกินอะไรบอกมาแม่จัดให้ <laughs> สำหรับลูกนี่จัดให้พี่น้องค่ะแม่หิวก็สร้างเถอะ โอเคเด้อค่ะเด้อไปค่ะ เราจะไปจ่ายตลาดกันไปซื้อกับข้าวเลย
เว้ ย
จ่ายตอนแรกเด้อพี่น้องค่ะ
หน้าเอเล่อยู่พี่น้อง
พ่อใหญ่เพชร
มีเพชรหน่อย
เพชรน้อยอย่าเป็นคือพอค่ะ เพชรน้อยเพชรน้อยเถอะ คือแต่หน้าตาเด้อนิสัยบ่ได้คือเด้อพี่น้อง
<laughs>
นิสัยเนี่ยจะคล้ายๆแม่ ขี้โวยวาย นิสัยบ่คือพ่อ
เอาตรงไปเลยมั้ยแม่
เพื่อนแล้วค่ะพี่น้องค่ะมานาหน่อยก็ปล่อยใส่ขี้ดินทรายเลยบ้าน ถึงบ้านแล้วพี่น้องฝนตกบนมือเลยมื้อนี้ เย็นสบาย คืนนี้นอนสบายเลย ทำไมเป็นรอย ชุ่มชื้นเลยพี่น้องค่ะบาทนี่ เราเอาดินมาใส่เฮือนเด้อลูกเด้อแม่ขี้ข้านกวด
บ่ได้หดต้นไม้เลยมื้อนี้เนาะ
โอ้ทำไมมันชุ่มชื้นแล้ว
ยังว่าฝนตกใส่มัน เอาวันนี้
อะไรลูก
เพิ่นบอกอีหยัง
พี่น้อง โอ้ยเนาะ
ต้นนี้เจ้ามันต้อง
เบิ่งบรรยากาศจ้าเอ จ้าเอ จ้าเอ ทำไมเธอนักเลงจังมานาน้อยเอ้ย เธอจะทำอะไรของแม่นะ เธอห้ามทำต้นไม้แม่นะ
กลับมาก็ปล่อยลงดินเลย
ห้ามทำต้นไม้ของแม่นะลูก ต้นไม้นี่แหละพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7ต้นนี่แหละ700กว่าบาทพี่น้องเอ้ย แพงนะต้นไม้นี่กัน เอาจะไปย่างเลาะอยู่หัน
อันคอยเบิ่งว่าถ้าเกิดว่าเนาะพี่น้อง เขาได้เขามาอยู่แล้วแถวนี้ก็สิบ่ให้เป็นสภาพแบบนี้เนาะ ต้องให้เปลี่ยนหมดเนาะ
แมน ไม่ไงพ่อ มันต้องเทออกไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มันหน่อยโพดพี่น้องว่าคือมุ่นบ่
อืม
มันหน่อยโพดมันต้องเอาออกพี่ขยับออกไปเลยพุ่น
พี่เนาะมันคือว่า
พุ่นขยับมองมาหน้าเล่นพุ่น
เพื่อว่าให้ลูกเห็นเนาะพี่เนาะ
แมน แมนต้องลาดออกไปหอดพุ่นเลย
เพื่อว่าเนี่ยข่อยขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาก็เลียนเลี้ยวเขาจอด
แมนค่ะแมนมอไซค์รถใหญ่จะได้จอดได้ อันนี้เบื้องในในฝนตกใส่กระพงใส่
จะมานั่นในยูเนาะพี่น้องเนาะโอ้
ต้อง
ไม่เฮ็ดแล้วเรียกว่าล่อเลิกล่อย่ำแต่ให้ผู้เฒ่าแถวบ้านนี่มาคืนนอนนะแม่อยู่ก่อน
ลาดออกไปพุ่น ขอยก็เป็นไปได้ขอยก็อยากให้พุ่นละออกพรรษาพุ่นละ
อืม
บ่คันได้อยากขึ้นดอกพี่น้องมีเฮือนอยู่
แม่น
เฮาก็อยากเอาตามเลิกตามยามเฮาเพิ่น รองเท้าไปไหนล่ะไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
มันไม่มีอะไรหรอกดินทราย
ไม่ใส่เท้าอ่ะลูก เฮ้ยยามหมดแรงมากสักสิเฮ็ดนะดอกพี่น้องค่ะ เงาเงาเลยพี่น้องเอ้ย
เงา
เงียบเหงาเฮือนไผก็เงียบ เงียบเหงา ก็เลยได้ภาพพ่อเลย
เออตรงต้องแม่นั่งเนี่ยนะต้องเอามีโต๊ะตัวนึงมาตั้งอย่างนั้นเนาะ
ตั้งให้มันแคบทำไมอ่ะ
เอาไว้นั่งเล่นชมวิวกินน้ำกินอะไรดูวิวธรรมชาติ
ได้ ตั้งทางข้าง มีฮอตปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟเนี่ยมันน่าจะเป็นสวิตช์เปิดไฟนี่พี่น้องค่ะ แม่นเขายังคันละเหตุ แต่เขาเสียเอาทีมเขามาย่ำได้หรอกพี่น้อง เย็นเย็นเนาะ โต๊ะเขาก็ต้องเอาโต๊ะนั่งทางข้างนี่แหละเพราะ
อืม
ว่างไว้นี่เลย
โต๊ะนั่งมันอยู่หน้ารีสอร์ทนะเวลาเราไปพักรีสอร์ทใช่ไหมเขามีเก้าอี้ให้เรานั่ง
โอ้ย พอคุณเทือนมาละเมื่อยพี่น้อง แต่รายใจ แล้วเราก็อยากได้หันอยากได้หนีเขาเฮือนเขาซ่าน ทางบ้านเขาก็มักแต่กระเบื้องปูพื้นนี่แหละพี่น้องค่ะ กระเบื้องพื้นงามไม่ดีบ่แม่นเว้าเด้อบ่แม่นย่องาม มักตัวนี้แหละ เบิดบ้าน เลือกเองนี่นี่เนาะ คนละครึ่งได้ครับสร้าง เพิ่มอีกได้นี่พี่น้องคนละครึ่งก็เพิ่นได้นี่ มันต้องจ่ายเพิ่มไปอีกครึ่งเนี่ยกระเบื้อง เอาแล้วเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ย ถ้าได้ปล่อย เอาแล้วได้บาทนี่ โอ้ ไปย่อมแข้งย่อมขาแล้วบ่เฮ้ย อย่าเล่นหลายขานะลูก มันสีดำ เจ้าแห้งขาวอยู่ แม่ย่านเจ้าดำได้ลูกเอ้ย <laughs> ผิวเจ้าขาวได้ลูก เจ้าจะไปเห็นแบบนั้นแม่ผิวสีดำไหน ถ้าลูกดำแม่รับบ่ได้ได้ลูก ผิวลูกก็ยังขาวอยู่น่ะ เข้าใจบ่แม่เว้านี่อีหล่าเข้าใจบ่ ฮะ เข้าใจไหมคะ โอ้บ่ได้สนพี่น้องเอ้ยเพิ่นพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังนะ เพิ่นว่ามันดื้อ เพิ่น เอาเต็มที่เอาเต็มที่ เอาเต็มที่เลย
นั่งเล่นยังไปอาบน้ำ
หนาวก็ดอก แม่เห็ดหนาวเซ็ตแล้ว เซ็ตเซ็ตส่งเซ็ตเสือแล้วเปื้อนไปแล้วเอาอีละแม่น่ะ
รู้ว่าเพิ่นเห็นในคลิปเลยแม่ มันเห็นเด็กน้อยเล่นในคลิปเขาเล่นกันแล้วเพิ่นก็อยากเล่น เฮาได้น้อยล่ะคลิปของเฮาเฮาก็ยังเล่นแม่นบ่ล่ะ เด็กน้อยเนาะ
เอาละเด้อพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อคลิปน้องมานาเลยพี่น้องคะคลิปนี้ ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อเฮ็ดหยังผิดพลาดไปขอโทษขออภัยบ่มีความเจตนาที่ได้เฮ็ดใส่ผู้ใดเด้อพี่น้องคะ คือมันเป็นความผิดพลาดของเราเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพ่อ
สวัสดีครับ
ครับ